ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนกมีแคคตัสออนไลน์นะคะ ที่นกสั่งออนไลน์มานะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ คืออันนี้นะคะ มาถึงเราแล้วเมื่อวานนะคะ เป็น LB สองหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ลูกผสมนะคะ นี่นะคะ นกซื้อมาจากร้านคุณณประพัฒน์นะคะ ใน Facebook นะคะ นี่ ส่งของแล้วก็สั่งของแล้วก็โอนเงินไปเมื่อเช้านะคะ วันนี้บ่ายนะคะ ก็ได้รับของแล้วนะคะ รวดเร็วมากนะคะ สั่งส่งของจริงๆนะคะ หมายถึงว่าคือให้ความมั่นใจแล้วก็แน่ใจได้เลยนะคะ ว่าเขาส่งของให้จริงๆนะคะ นกเลือกส่งเคอรี่นะคะ เร็วมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวต้นไม้ข้างในกันนะคะ การแพ็คนะคะ นี่นะคะ การแพ็คก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ข้างล่างก็ใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็ข้างบนก็กระดาษทิชชู่ปิดอีกรอบหนึ่ง แต่นี่คือนกแกะออกมาแล้วนะคะ ก็ดีมากนะคะ ถือว่าแพ็คได้ดีมากนะคะ มาดูคุณภาพต้นไม้กันนะคะว่าตรงตามที่สั่งไหมนะคะ ช้ำไหมนะคะ แล้วก็สภาพดีหรือว่าแห้งหรือว่าเปียกมายังไงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแกะกันเลยนะคะ แกะกันเลย ร้านคุณณภัทรนะคะ ณประพัฒน์นะคะ อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะ แค่รีวิวให้ดูว่าการสั่งของออนไลน์เนี่ย ก็ ก็ได้นะคะ นี่นะคะ LB สองหนึ่งเจ็ดแปด ลูกผสมนะคะ นกสั่งไป สิบ หัวนะคะ มีแถมให้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรียงให้ดูกัน สั่งไป สิบ หัวนะคะ ลูกผสมสวยนะ นกว่า คือไม้ราคาไม่แพงมากนะคะ หมดเนี่ยคือ สิบ หัว สั่งไปในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งเคอรี่ด้วยนะคะ คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่คือรวมส่งเคอรี่ละ สภาพของไม้นะคะ สภาพของไม้แห้งเลยนะคะ คือรากแห้งเลยแสดงว่าคือเขาเอาใจใส่กับการส่งของให้ลูกค้ามากนะคะ นี่นะคะ ก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะร้านนี้ แถมมาให้สามหัวด้วยนะ แล้วก็แม่ค้านะคะ อัธยาศัยดีด้วยนะคะ ถามไปตอบมาคือเร็วนะคะ แล้วก็อธิบายได้ประทับใจด้วยนะคะ ก็เลยชอบนะ ก็เลยทำรีวิวให้นะคะ การสั่งของออนไลน์บางทีเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางทีเราสั่งไปเนี่ยของไม่ได้มาอย่างที่เราคิดก็มีนะคะ ก็ ต้องเลือกให้ดีๆนะคะร้าน เลือกดูรีวิวเยอะๆนะคะ แล้วก็ คุยกับเขาก่อนนะคะ ถามเขาลองถามเขาก่อนนะคะ ว่าเราถามเขาได้ไหม ถ้าคนที่ใส่ใจลูกค้าเนี่ยเวลาเราถามไปเนี่ยเขาก็จะตอบกลับมาแบบไม่ทันทีก็จะต้องตอบนะคะ บางคนก็อาจจะเงียบไปอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสิบต้นที่ซื้อนะคะ อันนี้สามต้นที่แถมอันนี้ <laughs> ดีใจมาก โดยรวมแล้วนะคะ นกชอบมาก คือ รู้สึกดีก็เลยอยากจะรีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าการสั่งของออนไลน์อ่ะบางครั้งอ่ะ มันก็ไม่ได้ดีอย่างนี้เสมอไปนะคะ ก็ ก็ ก็มีดีบ้าง ไม่ดีบ้างเราต้องดูให้ดีนะคะ แต่โดยรวมแล้วรู้สึกดีกับร้านนี้นะคะ จะซื้ออีกไหม ถ้ามีคำถามว่าจะซื้ออีกไหม ก็ต้องซื้อค่ะ เพราะว่า คือเนี่ยค่ะ ไม้เข้ามาดีมาก แห้งสนิทเลยนะคะ ไม่ชื้นนะคะ บางร้านนะคะที่นกสั่งไปนะคะ คือไม้เนี่ยมาแบบว่าชื้นมาเลยค่ะ คือเพิ่งล้างรากแล้วก็ชื้นมา คือมาถึงเราเนี่ย คือถ้าเราไม่รีบแกะหรือว่าเรามีธุระเราไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เกือบจะเน่าได้ก็มีเหมือนกันนะคะ บางต้นก็เน่านี่เห็นไหมคะ แอล บี ลูกผสม สวยนะคะ ชอบค่ะ ดีมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยว เราไปดูกันว่า ควรจะปลูกอย่างไรนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ อันนี้คือปลูกได้เลยเพราะว่าแห้งแล้ว แล้วก็ตัดรากมาให้เราเรียบร้อยเนี่ยค่ะ เขาตัดรากมาให้เราเรียบร้อยแล้วคือ เราลงปลูกได้เลยนะคะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าปลูกยังไงนะคะ อันนี้เขาแต่งรากมาให้เรียบร้อย คือ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วกับต้นไม้แค่เอาลงปลูก ปลูกก็ใช้กระถาง เล็กสุดนะคะ ตามท้องตลาดนะคะ อันนี้นกใช้กระถางสองนิ้วนะคะ จะใช้แบบสี่เหลี่ยมหรือใช้แบบกลมแบบนกก็ได้นะคะ แล้วแต่อันนี้นกมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไป แล้วก็ใช้ หินภูเขาไฟรองก้นกระถางหรือไม่ก็ถ่านดำก็ได้นะคะ รองก้นกระถางก่อน ทำไมถึงต้องรองก้นกระถางเพื่อไม่ให้ ดินนะคะ ดินที่ปลูกแคคตัสเนี่ยไหลลงไปเวลาที่เรารดน้ำนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งกระถางเขาเนี่ยก้นกระถางเขาจะได้ โปร่งด้วยนะคะ ระบายน้ำได้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็ใส่ดินเลยค่ะ ดินปลูกแคคตัสนะคะ เป็นดินเฉพาะปลูกแคคตัสนะคะ ดินสวนไม่สามารถปลูกได้นะคะ ปลูกได้แต่ว่าเสี่ยงต่อการเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะใช้ดินที่ผสมขึ้นมาเพื่อที่จะปลูกแคคตัสนะคะ นี่ ใส่ลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็จิ้มลงไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว เขาแต่งรากมาให้เรียบร้อย จิ้มลงไปแล้วก็โรยหน้ากระถางด้วยหินโรยหน้ากระถางนะคะ ของนกเป็นหินแม่น้ำนะคะ หินแม่น้ำก็จะราคาถูกหน่อย ไม่สวยงามแต่ราคาถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าจุดประสงค์ของการโรยหน้ากระถางเนี่ย เราโรยเพื่อให้หินพยุงลำต้นของแคคตัสของเรานะคะ แต่ถ้าใครที่แบบมีหินสวยๆก็โรยได้แต่ไม่ไม่แนะนำให้ใช้หินที่เป็นหินย้อมสีนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยคือเคมีนะคะ จะทำให้ไม้ของเราอ่ะได้รับสารเคมีแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็รูปร่างของเขาด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือลงปลูกได้เลยถ้ามาสภาพนี้นะคะสำหรับการดูแลนะคะ หลังจากนี้นะคะ นกจะตั้งไว้ในที่ ที่ที่เป็นที่ร่มลำไรหรือไม่ก็ร่มเลยนะคะ ไม่เอาไปตากแดดนะคะ ก็หลังจากนี้อีกสักประมาณ สี่ห้า วันก็จะลดน้ำนะคะ ยังไม่ลดให้ชุ่มเลยก็ได้ ลดให้ชุ่มสักประมาณ ยังไม่ต้องลดให้ถึงก้นกระถางอะค่ะ แค่ลดให้โดนให้ให้เขาได้รับความชุ่มชื้นนิดนึงก่อนนะคะ ให้เขาได้ปรับสภาพก่อนนะคะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นอีกสักประมาณสิบวันหรือสิบห้าวันนะคะ หรือหนึ่งเดือนนะคะ ค่อยนำไปที่ที่ร่มลำไรนะคะสำหรับยิมโนนะคะเเขาจะโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะคะ ก็แดดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงเช้านะคะ ถึงบ่ายโมงนะคะ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ไม่ควรโดนแดดหลังบ่ายโมงนะคะ จะทำให้ผิวเขาเกิดการไหม้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวการสั่งของออนไลน์นะคะ แคคตัสออนไลน์นะคะ อันนี้นกซื้อมาจากร้านคุณณประพัฒน์นะคะ ใน Facebook นะคะ ก็คือชอบมาก มาแพ็คดีแล้วก็ต้นไม้สวยทุกต้นนะคะ เอาใจใส่ลูกค้าได้ดีมาก ถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยนะคะ คือประทับใจก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ จะได้ทำคลิปดีๆนะคะ มีสาระให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ